นางฟ้าใจดีมาแล้วค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ ต้นสับปะรดหนึ่งคันรถนะคะ จากคุณแม่ทัศพรนะคะ อ่าดีใจมากๆเลยนะคะ เด็กๆก็ได้ทานนะคะ ได้ทานกันทั่วหน้าเลยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ มีความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีมแฟมิลี่นะคะ อ่า โอ้โห วันนี้ได้บักนัดเต็มคันรถเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่ทัศพรนะคะ ที่สั่งสับปะรดให้กับครอบครัวน้องครีมหนึ่งคันรถจ้า นะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่ทัศพรร่ำร่ำรวยรวยนะคะ คุณแม่จ๋าเงินไหลกองทองไหลมานะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ขอบคุณ พี่บัวบานด้วยนะคะนะขอบคุณครูสิงห์นะคะที่ เป็นสื่อกลางนะคะในการส่งมอบสับปะรดในครั้งนี้นะคะ ไปรับชมบรรยากาศกันเลย มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ยอด ขอบคุณทีมงานพี่บัวบานนะคะ สุดหล่อ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะที่มอบอาหารหลักให้กับเด็กๆนะคะ ได้กินได้ทานค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ ขอบคุณทุกๆความห่วงใยนะคะ ทีมงานขยันขันแข็งป้าไปช่วยน้องหน่อย <laughs> เป็นยังไง สุดยอดไอริน <laughs> ทีมงานซุ้มเขียวนะ แน่นอน
ลงลงในมือละสามเราก็เขาได้เมียแล้วครับ
<laughs> นะก็ให้กับน้องๆช้างครอบครัวแม่กวานได้ทานนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะสำหรับผลบุญครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้ตอบทอตอบแทนคุณแม่นะคะ เยอะๆนะคะร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โอ้ยดีใจมากๆเลยค่ะ นะคะ อร่อยไหมคะน้องดาวอร่อยค่ะ ดาวซ่าอร่อยไหม อร่อยค่ะนะคะ ได้ทานทุกเชือกเลยค่ะ คุณแม่จ๋าก็โอ้โหแบบช่วย ช่วยได้เยอะช่วยได้แบบนานนะคะนานเลยนะคะ จะเอ มาดูจอมขวัญ ขวัญมารับเหรอลูกอ่ะพ่อควานขอบคุณคุณแม่หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ทัศพรนะครับ ที่มอบสับปะรดนะครับคันหนึ่งนะครับ ให้กับครอบครัวน้องครีมนะครับสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะครับขอให้คุณแม่มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่สิ่งใดก็ขอสมดังใจปรารถนานะครับเป็นในหน้าที่การงานนะครับโดยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เย้อุจอมขวัญโชว์พลังจอมขวัญขอบคุณคุณแม่ละโอ้โห ดูคุณแม่คะเด็กจิ๋วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเออขอบคุณอย่างนั้นแหละลูกอ่ะขอบคุณค่ะ ฮะ เหมือนกับเหมือนกับว่าจะเคี้ยวนะจะทานเป็นนะจอมขวัญโชว์พลังเต็มที่นะคะ